สวัสดีค่ะญาติพี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีดี รู้สึกจะบวกเอ่อสิบห้าสิบหกองศา ถ้าเป็นบ้านเฮาก็หนาวอะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่นี่อากาศดีมากค่ะแบบเนี้ย มาดามเลิกงานแล้วก็มาทำขนมจีนกินอยากกินขนมจีนค่ะ เบิ่งขนมจีนข่อยไปแต่แซ่บบ่พี่น้องน้ำยาปลาทูน่าแล้วก็ผัก แซ่บปะมาดามมักกินข้าวปุ้นมาดามมามักกินข้าวกินหยังมักชอบประเภทที่เป็นเส้นเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นขนมจีนเส้นอะไรพวกนี้แต่ว่าเส้นบะหมี่เหลืองไม่เอาไม่กินมันมันมาดามไม่ค่อยชอบรสชาติออกมันๆกับข้าวที่กินแล้ว พอกลืนลงแล้วมันนี่มาดามบ่ไหวสิหัก แกมาดามก็ พูดถึงเรื่อง คุยตั้งแต่พูดให้ฟังตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นมาดามเป็นมายังไงอะนะคะพี่น้อง จากตอนที่หนึ่งฮอดตอน ยี่ห้ายี่หกหรือเปล่าคะก็พูดเรื่องตัวเองมาถึงนอร์เวย์ขึ้นเครื่องบินมานอร์เวย์ก็มาอยู่กับสามีฝรั่งแล้วก็ไปเอาลูกตัวเองมา ทีนี้ก็มันก็จะจบเรื่องของตัวเองแล้วทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ก็คือชีวิตประจำวันของเรานี่แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดแต่เรื่องของตัวเองชีวิตตัวเองอย่างเดียวนะคะคืออยากให้เห็น ฝรั่งนอร์เวย์เขาอยู่จังไหนเขาจังได้คุณภาพชีวิตเอ่ออันดับหนึ่งของโลกของโลกติดอันดับแทบจะทุกปีไม่ตกสาม บ่ตกเลขสามจักปีมันเป็นเพราะหยังอยากให้ฮู้มาสิพามาดามก็สิพาไปเบิงไปหยังเนาะเขาเฮ็ดจังไหนเขาอยู่กินจังไหนอีหยังซี่ล่ะค่ะก็สิอยากไปพ้อคนไทยแน่อยากไป หาแบบว่าหมู่พวกถามเขาแน่เขาเป็นจังไหนหรือคนรู้จักอย่างหรือผู้หญิงไทยที่ไม่รู้จักก็ช่างอยากจะไปถามว่าเขารู้สึกยังไงแล้วเขาอะไรยังไงถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็ถ้าเขาอนุญาต แต่อย่างที่เกริ่นๆมาดามก็จะ พาไปเบิง นั่นเบิงนี่ถึงไม่มานอร์เวย์ก็คุณก็เหมือน ได้มานอร์เวย์คุณจะได้เห็น สภาพสิ่งแวดล้อมได้เห็นภูมิประเทศได้เห็นอะไรเขาอยู่ยังไงเขากินอะไร เขาเป็นแบบใดอย่างสิล่ะค่ะมาดามอยากให้ฮู้แบบนั้นกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามด้วยค่ะ คลิปมาดามกะคนเบิงดีดีแต่ว่าคนติดตามบ่ค่อยมีสงสัยมาดามจะไม่สวย มันก็เลยไม่มีใครติดตามมาดามแต่ว่ายอดคนดูดีดีพี่น้อง ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็อยากก็แค่อยากจะให้รู้ให้เห็นว่าฝรั่งนอร์เวย์เขาอยู่จังไหนเขากินจังไหนแล้วก็พวกคนไทยเขาอยู่จังไหนยังสี่ล่ะค่ะเดี๋ยวสิสิพาไปเบิงเนาะ เอาสั้นเนาะมาดามสิเริ่มแบบว่า ทำไมเขาถึงได้ ติดอันดับหนึ่งแทบทุก ปีคนนอร์เวย์เป็นเป็นเพราะอะไรค่ะ มาดามสกินข้าวปุ้นอ่างหนาได้บัดนี้ผักมาดามมีอย่างแน่ฮู้บ่ ผักผักบรอกโคลีนะคะผักบรอกโคลี กล้องก็จะตั้งไม่ค่อยอยู่นะคะเพราะว่าไม่มีอะไร อ่าแรงโน้มถ่วงของโลกไม่มีค่ะมาดามจัดการกล้องก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาต่อต่อค่ะ <laughs> อย่าซูนนะคะ อย่าซูน ซูนกล้องไม่ได้นะ ซูนนี่แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ ซูนนี่แปลว่า อย่าไปแตะ อย่าไปต้อง อย่าไปจับมัน เขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกว่าอย่าซูนค่ะ อย่าซูน แม้ออกแดดแล้วสิว สิวมาดามเม็ดเท่าบ้านเนี่ยค่ะ มาดามไม่ได้แต่งหน้านะคะ คือหน้าสด มาดามก็ไม่ค่อยสนสนใจว่าตัวเองจะสวยไหมออกกล้อง เพราะว่ามาดามเคยสวยกับมาดามก็เลยไม่ค่อยสนใจว่าตอนนี้จะสวยไหม เพราะว่าสมัยก่อนมาดามสวย เราเคยสวยแล้ว เราก็เลยไม่ เราก็เลยค่อนข้างจะชินกับความสวย เราคิดอยู่เสมอว่าเราสวย มา มาเบิงมากิน มีบักพริกด้วยพี่น้อง ซื้อมาเอ่อถุงหนึ่งผักกาดดองนี่ผักกาดของพี่เจียนนะคะ สีกแมนลงแมงสีแหละพี่น้องนี่ เนาะ แต่ว่าเป็นคนแบบว่า อู้ยมากผักหลายมากขปุ่นขปอกหลาย แล้วก็ชอบมาดามชอบที่สุดคือผักชีฝรั่งนี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง ยังวะ ก็จะจักจักจักอย่างนี้นะคะ <laughs> จักหมายถึงคนนะคะ ภาษาอีสานค่ะ มาบันพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศนอกก็ได้กินข้าวปุ้นด้วยกันนะคะ ก็มีขนมจีนกินนะคะ เพราะว่าซื้อแบบถุง มาต้มเอาหมูน้ำแซ่บจะกินเหลือไหมคะเนี่ยมาดามคิดถึงเมืองไทยทุกวันไม่มีวันไหนจะไม่คิดถึง อยากนะมาดามบ่มีกินทุกอย่างเลยค่ะ ถ้ามีเงินซื้อ อืม แซ่บหลาย บรอกโคลีค่ะมีประโยชน์ มาดามเจ็บสิวมากเลยพี่น้อง แต่ก็ไม่สนอะไรเพราะว่าเราเคยสวย ตอนนี้เราไม่สวยไม่เป็นไร สุดๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดี มาดามทำงาน เป็นชั่วโมงนะคะที่นี่ ฝรั่งเขาถึงมีเงินไปเที่ยวกันเพราะว่า ถึงกลางปีอย่างมาดามทำงานปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะเสียภาษีไว้ ถ้าเราเสียไปเยอะเขาจะคืนให้ปีนี้ แล้วก็มีเงิน แต่ว่าเขาก็หักจาก เงินเดือนของเรานะคะ เขาก็จะสะสมไว้ให้เราปีนึงก็จ่าย ปีนึงก็จ่าย ปีหักปีนี้ปีหน้าจ่าย หักปีหน้าปีโน้นจ่าย เขาเรียกเงิน holiday เขาก็จะออกให้ ใครใครได้เงินเดือนเยอะก็จะได้เยอะ ใครได้เงินเดือนน้อยก็จะได้น้อย เพราะว่าเขาก็หักตามเงินเดือน ฝรั่งเขาถึงได้ไปเที่ยวไปอะไร หน้านี้ก็จะเป็นหน้า summer ของเขา เขาก็จะเริ่มหยุดงานกันละ ก็จะ บ้านเราก็ถึงเรียกว่า high season high season ก็คือช่วงนักท่องเที่ยวเยอะๆค่ะ เขาก็จะไปเที่ยวกัน ปีที่แล้วมาดามโดนหักภาษี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะคืนให้ปีนี้ ก็อาจจะมีเงินกินขนมนิดหน่อย แต่ปีนี้มาดามเสีย แต่ละปีนี้จะเสียไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ปีนี้มาดามเสีย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน คือถ้าเราได้ร้อยหนึ่งก็จะ ถูกหัก ยี่สิบเก้า บาท เขาจะหักภาษี แล้วก็ หักรายนิดหน่อยไว้เป็นเงิน ท่องเที่ยวของเรา มันก็ดี อืม แต่พี่น้องไอ้บักพริก บักพริกหยวกกว่าบ้านนะเอิญ มันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ มันจะออกหวานๆ มันเป็นผักมาดามมัก เดี๋ยวมาดามขอกินขนมจีนให้เสร็จก่อนนะคะ รักและคิดถึงประเทศไทยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมมาดามจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ